สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ ในช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปหลายวันนะคะ วันนี้ก็มีนี่เลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
อีเวนต์
ชิงดงเบนนะคะ ลูกสาวค่ะ มาเที่ยวกรุงเทพด้วยนะคะ หลังจากที่กลับบ้านไปหลายวันนะคะ ก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะอยู่บ้านก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะ ก็วันนี้เลยค่ะ เรามีนี่เลย ตำซาดิสตีนไก่ ใส่ตีนไก่ขาไก่นะคะ แล้วก็มีกุ้งนิดหน่อย แล้วก็มีปลาหมึกนิดหน่อยนะคะ วันนี้เราก็มากินกันอีกแล้วนะคะ เราหายไปนานมันก็หลายวันมากเลยเนาะก็ลงคลิปนิดๆหน่อยๆให้ดูกันนะคะ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเผ็ดเผ็ดมากใส่พริกแบบ จวดจัดฟาดบึ้มไปเลยนะคะ น้องเบ้นกินเลยค่ะ คุณลูก กินเลยนะคะ เขากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ ตำบักหุงเฮิมเนาะจ้ะ มะละกอกึ่ง มันก็ใกล้จะสุกแล้วแหละ มากินกันเลย มากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง หายไปหลายมื้อ เมื่อบานค่าแต่เมื่อบาน ไปเบิ่งหน้าแน่ไป พาลูกพาเต่าไปเที่ยวอีหยังเกาะงานสร้างนะ ผักเราก็จะมีนี่เลย ผักชีลาว ผักกาด โอ้ยเผ็ด เผ็ดไหมเบน เผ็ดไหม กุ้ง คำใหญ่ๆจ้า หายไปหลายมื้อ ถั่ว ลูกสาวคอยจอยขึ้นยังนี่ อีกผู้หนึงบักอ้วนโอ้ยอ้วนคัก เขาอยากออกกล้องน้ำ เผ็ดเผ็ด ทิชชู่ก็หมด มากินน้ำกันเด้อ แซ่บไหมคะคุณนาย มวน เมื่องานช้างนะ สนุก โอ้บักนาวบักนาว แซ่บ เผ็ดบ่ เผ็ดไหม อ๋อ เรื่องผักกระถิน โอ้ย เผ็ดคักเติบอยู่เด้อ อะไร
น้ำ
สู้ไหวบ่ หึ
ไว้
เหรอ เผ็ดแห้งอีหลี
ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปก่อน
<laughs> เพิ่นอยากกินน้ำ เพิ่นกินอันนั้นไปแล้วเที่ยนึงอิหยังก็ ซั่วข้าวปุ้นนะ กินนำกัน เขาจะนับเมน เออ เมื่อบ้านไปก็ได้กินอัน หนูนาสมใจอยากแล้วนะจ๊ะ มาอีกแล้ว ให้แล้วบัดนี้ ให้คักๆนี่แหละ โอ้ยเหงื่อแตก ก็ อย่าลืมไปกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนนะคะ มื้อนี้ก็ขอลา <laughs> ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย